รยากาศยามเช้าที่ศูนย์วิปัสสนากรรมฐานเนตรธรรมนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 29 กันยายน 2568 นะคะ วันนี้ก็ทางศูนย์ก็จะมีกิจกรรมน้อมรำลึกถึงท่านอาจารย์โกเอ็นก้านะคะ ครบ 12 ปีการมรณกรรมนะคะ ก็จะมีผู้ลูกศิษย์เก่านะคะ ก็มาร่วมบุญกันนะคะ อาจารย์กิตินะคะ ก็นำของมาร่วมทำบุญค่ะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ตรงนี้ได้ไหมจ๊ะ
<laughs> จะมีซุป มาแล้วนะคะ โอ้โห นี่คู่สร้างบุญนะคะ น้องเอ น้องปลายค่ะ สาธุนี่นะคะ ใส่เสื้อจงมีสติจงมีอุเบกขาคู่ด้วยนะคะ สาธุค่ะ มาเจอที่นี่ มีที่นี่ที่เดียว
ปาท่องโก๋เขาตอนนี้เขา
เพราะว่าเครื่องทุกอย่างนี่อาจารย์ทำเองด้วยนะคะ
สลัดน้ำมันด้วย